ขอถวายคุณไทยสุดแสนเหนือเกศ พอได้เป็นประเทศไทย กลางสลางได้หุ่งเห็น พอได้เป็นกระบวนเบื้องทางสิลงหาหอม พอได้เห็นบ่อนแจ้งค้อนเลี้ยว บ่อนสิไปพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับเพจฮักผญาคำคมนะครับ น้องปลาก็รู้สึกว่าว่ายไปว่ายมานะครับ พอมองไปมองมาก็ได้เห็นนั่นข้อเฉลยหรือทำไมน้องปลาถึง อลวนอลหม่านอย่างนี้ครับ เนี่ยข้อเฉลยครับ เนี่ยตัวขาวๆเลยครับเนี่ย แอบมองไปมองมาอยู่เนี่ยนะ มันก็เลยต้องระวังตัวสักหน่อยนะครับ แต่ที่จริงน้องแมวไม่ได้มา แอบกินปลานะครับ น้องแมวกลัวหมาครับ ก็เลยมาซ่อนครับ แต่ปลาก็เห็นแมวก็เกิดกลัวนะครับ ก็เลยพากันวุ่นวาย กันไปใหญ่นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ก็ พบกันกับเพจฮักผญาคำคมนะครับ วันนี้ก็อยู่มุมเดิมๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้นำผญาทางพุทธศาสนานะครับมาฝาก เพื่อจะ มาขยายความให้ดูนะครับผญาบทนี้เขาความหมายก็คือ ก็คือ คือเคารพนับถือนะครับ พระพุทธศาสนาเหนือเกศเหนือเกล้าเหนือจอมนะครับ ถ้าพระพุทธศาสนานะครับ มีอยู่ในใจของคนทุกชาตินะครับ ก็จะทำให้ คนทั้งหลายนะครับได้มีความสว่างทางปัญญาครับ ซึ่งเปรียบเสมือน เป็นจุดที่จะชี้ทางให้เราเดินนะครับ เดินแบบ ถูกวิธี เดินแบบ สังคมอุดมปัญญาเขาเรียก ซึ่งฟังแล้วก็น่าคิดนะครับ การใช้ คำของครูบาอาจารย์ก็ไพเราะนะครับ อย่างเช่นพ่อให้เห็นกระบวนเบื้องทางสิลงหาหอม พ่อให้เห็นบอนแจ้งค้อนเลี้ยวบอนสิไป คำว่าหาหอมนี่ก็หมายหมายความว่า เป็นที่ที่ดีแล้วเป็นทางที่ถูกแล้ว เขาก็เลยใช้ว่าพ่อได้เห็นบอนแจ้งขบวนลงหาหอม ซึ่งเป็น บทผญาทางพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้นะครับ เพื่อให้ นึกคิดพิจารณาร่วมกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับผม